Here we go เทรนต์ลาหงแดงปิดดีลซบชุดขาวไร้ค่าตัว 5 ปี เรียกได้ว่าอาจจะถึงเวลาที่ต้องร่ำลากันซะแล้วครับสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับที่กำลังจะกลายเป็นอดีตกับทัพหงแดงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ครับล่าสุดนะครับสื่อกีฬาทั้งในประเทศอังกฤษและในประเทศสเปนนะครับพร้อมใจกันรายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์บรรลุข้อตกลงครับในการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลีกาสเปนเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับปิดฉากการเล่นให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของทัพหงแดงตั้งแต่อายุ 6 ขวบด้วยกันครับ โดยจากรายงานนะครับระบุว่าแบ็คขวาวัย 26 ปีนะครับกำลังจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบนาบิลแบบไร้ค่าตัวนะครับด้วยสัญญา 5 ปี หรือว่ามีสัญญาไปจนถึงปี 2030 เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ กำลังจะหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะได้รับจากเรอัลมาดริดปีละ 13 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆสัปดาห์ละ 220,000 ปอนด์นะครับโดยจะเข้าไปแย่งตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวากับดานี่คาบาคาวกับแบ็คขวาชาวสเปน วัย 33 ปีของทัพราชันชุดขาวต่อไปครับสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในฤดูกาล 2016-2017 ครับโดยถึงตอนนี้นะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับลงสนามรับใช้ทัพหงแดงไปแล้วทั้งสิ้น 349 เกมครับยิงไป 22 ประตูรวมทุกรายการนะครับพร้อมกับเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ทัพหงแดงเนี่ยได้ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019-2020 ด้วยนะครับแล้วก็กำลังเข้าใกล้การเป็นแชมป์ลีกสมัยที่ 2 ของตัวเองกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ขณะที่ผลงานในฤดูกาลนี้นะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ลงสนามไปทั้งสิ้น 39 เกมยิงไป 3 ประตูรวมทุกรายการนะครับขณะที่ผลงานในสีเสื้อทีมชาติอังกฤษนะครับแบ็กวัย 26 ปีติดธงทัพสิงโตคำรามไปแล้วทั้งสิ้น 33 เกมยิงไป 4 ประตูรวมทุกรายการครับโดยเป็นการยิงใส่ทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับทีมชาติมอลตาทีมชาติบอสเนียและก็ล่าสุดคือการยิงใส่ทีมชาติฟินแลนด์นะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนั่นเองครับ ทั้งนี้ครับหากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจริงๆนะครับจะทำให้เจ้าตัวเดินตามรอยตำนานแข้งของหงแดงรุ่นพี่อย่างสตีฟแม็กมานามานและก็ไมเคิลโอเว่นนะครับที่เคยย้ายไปเล่นในถิ่นของซานติอาโกเบนาบิลมาแล้วในอดีตนะครับโดยในรายของแม็กกาสตีฟแม็กมานามานนะครับเล่นให้เรอัลมาดริดในช่วงระหว่างปี 1999 ถึง 2003 ครับโดยลงสนามไปทั้งสิ้น 158 เกมยิงไป 14 ประตูรวมทุกรายการครับ ขณะที่ไมเคิลโอเว่นนะครับย้ายไปเล่นให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเพียงแค่ฤดูกาลเดียวนะครับในฤดูกาล 2004-2005 นะครับลงสนามไปทั้งสิ้น 45 นัดตะบันไป 16 ประตูรวมทุกรายการนะครับสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับถือเป็น1ใน 3 นักเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับร่วมกับเฟอร์กิล ฟันไดค์ปราการหลังกัปตันทีมนะครับทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็โมซาลาห์กองหน้าตัวเก่งทีมชาติอียิปต์นั่นเองครับโดยทั้ง 3 รายนะครับยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้ว่าตอนนี้ครับในฤดูกาล 2024-2025 นะครับกำลังจะใกล้ปิดฉากลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ตามครับ สำหรับสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนนะครับของลิเวอร์พูลณเวลานี้นะครับต้นสังกัดของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับลงเตะไป 29 เกมครับชนะ 21 นะครับเสมอ 7 แล้วก็แพ้ 1 มีอยู่ 70 แต้มนะครับนำห่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 ถึง 12 แต้มด้วยกันนะครับอาร์เซนอล ลงเตะไป 29 เกมเท่ากันครับชนะ 16 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ 3 มีอยู่ 58 แต้มอย่างที่บอกไปนะครับส่วนอันดับที่ 3 นะครับจอมเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลนี้ครับคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ลงเตะ 29 เกมนะครับเก็บไปทั้งสิ้น 54 แต้มด้วยกันครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟีฟ่าเดย์นะครับหลีกทางให้กับปฏิทินโปรแกรมทีมชาตินะครับพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลครับจะกลับมาทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ไดร์บี้แมตช์นะครับต้อนรับเดือนเมษายนครับในวันที่ 2 เมษายนนะครับจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคิกออฟในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ขณะที่สถานการณ์อันดับตารางคะแนนในศึกลาลีกาสเปนของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับว่าที่ทีมใหม่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับตอนนี้พวกเขาหล่นมาเป็นรองจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับลงเตะไป 28 เกม มีอยู่ 60 แต้มนะครับแต้มเท่ากับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาแต่ว่าบาร์เซโลนาเตะมากกว่า 1 เกมด้วยกันครับบาร์เซโลนาเตะไปทั้งสิ้น 27 เกมนะครับโดยมาดริดมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนในฤดูกาลนี้มากกว่าบาร์เซโลนาครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของพลพรรคราชันชุดขาวเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตตินะครับจะกลับไปเล่นในศึกลาลีกาสเปนนะครับในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับจะเปิดรังซานติอาโกเบนาเบว รับการมาเยือนของเลกาเนสนะครับคิกออฟในเวลาตี 3 ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ